โอเคทุกคนคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของพระราชวังโมเดลวังหลวงกันหน่อยนะคะ เราออกมาจากประตูของวัดพระศรีนะคะ ประตูทางด้านทิศเหนือเห็นไหมคะ ตรงป้อมมุมสระแก้วน่ะตอนนั้นเราเดินมาเรื่อยๆใช่ไหม จะมาเห็นโมเดลตรงนี้นะคะ สีขาวไปหมดเลยเนี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ไม่มีร่องรอยของไอ้พวกกล่องอะไรที่มันอยู่รอบนอกนะคะ เสร็จแล้ว ทุกคนเห็นไหมคะว่าไอ้ตรงที่มันเป็น ลักษณะมันเป็น คล้ายๆเหมือนเป็นเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยตรงเนี้ย เยอะๆๆๆตรงเนี้ยแถวเนี้ยเขาเรียกว่าตึกสนมค่ะทุกคน นะคะเขาเรียกตึกสนมนะนี่คือเขตพระราชฐานชั้นในนะคะพระที่นั่งบรรยงรัตนาค่ะ นะคะ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของเขตพระตำหนักตึกโคหสวรรค์นะคะแถวๆนี้นะคะ แล้วก็เลยมาตรงนี้นะคะทุกคนเห็นไหมตรงนี้เป็นอะไรเป็น เขตสวนกระต่ายนะคะมีพระตำหนักสวนกระต่ายตรงนี้ นะคะเดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านนี้หน่อย บริเวณตรงนี้นะคะคือวัดพระศรี อันนี้คือพระพาจตุรมุขนะคะ ไม่ใช่พระพาค่ะพระเขาเรียกอะไรนะวิหารจตุรมุขนะคะแล้วก็เจดีย์สามองค์ นะคะวิหารหลวงนะคะเมื่อกี้เราเดินไปหมดละเขตพระราชฐานชั้นนอกทุกคนคะจุดเนี้ยปัจจุบันมันกลายเป็นนี่ไปแล้วไง อะไรนะ ที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระเจ้าอู่ทองอะทุกคนจำได้ไหม ที่เวลาเราเข้าทางประตูที่ไพศาลอะพระเจ้าอู่ทองอยู่ขวามือใช่ป่ะแล้วเราก็ต้องเดินเลาะกำแพงวัดพระศรีไป อันนี้เขตพระราชฐานชั้นนอกค่ะ อันนั้นพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวนะคะ อันนี้มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นคือสมัยก่อนมันไม่ใช่พระเจ้าอู่ทองอะ กี้ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มันคืออะไรเหมือนกันนะแต่คิดว่าเป็นน่าจะเป็นที่ที่ใช้ทำ เก็บของอะไรสักอย่างอะตรงเนี้ยนะคะเป็นไม่น่าจะเป็นพระที่นั่งหรอกตรงเนี้ยเพราะพระที่นั่งเขตพระราชฐานชั้นนอกมีแค่องค์เดียวคือจักรวรรดิไพชยนต์คืออันนี้นะคะ ทีนี้พอถัดมานะคะทุกคนตรงนั้นเป็นเขตพระคลังนอกนะคะจะมี พระคลังสุภราชพระคลังวิเศษพิมานอากาศหอพระมณเฑียรธรรมรวมไปถึงตำหนักหนองหวายอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ไอ้ตรงที่มันเป็นพื้นที่ที่มันเป็นสีทึบๆนะคะที่ตรงเขตพระราชฐานชั้นนอกเขาจะเรียกว่าสนามชัย มันจะอยู่ทางด้านหน้าของพระที่นั่งจักรวรรดิไพชยนต์นะคะตรงนั้นมันจะเป็นที่ที่แบบสวนสนามนะคะแล้วก็แสดงการเล่นต่างๆที่แสดงกันในวังแต่ใช้เขตพระราชฐานชั้นนอกเป็นที่แสดงนะคะทุกคน ตรงปลายนิ้วตรงนั้นนะคะทุกคนเป็นพื้นที่โล่งนะคะเขาเรียกว่าเขตสวนองุ่นหรือว่าอุทยานหลวงเนี่ยเห็นไหมคะทุกคนเนี่ยอุทยานหลวงทั้งหมดเลยนะคะ โชคดีที่เรามองไปข้างหน้าแล้วเราจะเห็นอุทยานหลวงอยู่ทางด้านหน้าด้วย แล้วก็ตรงส่วนนี้นะคะทุกคนจะเป็นเขตพระราชฐานชั้นนอกที่มันติดกับวัดธรรมิกราช มันจะมีโรงราชรถนะคะโรงช้างโรงม้าแล้วก็มี ในส่วนของเขาเรียกว่าศาลาขุนนางอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเดินวนมาทางนี้อีกรอบดีกว่า เดินไปเองก็เวียนหัวเองนะคะเนี่ย ต้องวนนะคะทุกคน วนมาตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราเก็บรายละเอียดไปหมดหรือยัง ตรงนี้เป็นพระที่นั่งบรรยงรัตนาถเขตพระราชฐานชั้นในนะคะทุกคน สีฟ้าๆที่อยู่รอบๆเป็นน้ำค่ะนะคะ เพราะว่า บรรยงรัตนาถจะมีคูน้ำล้อมรอบนะคะ จะมีแพทรงบาท มีพระที่นั่งดูดาวอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ นี่ ถ้ามาทางด้านทิศเหนือเนี่ยนะคะ ทางด้านติดริมอ่ะทุกคนสังเกตไหมมันจะมีพระที่นั่งอยู่ก็คือสุญญาตอมรินทร์นะคะ สุญญาตอมรินทร์ นี่ ที่มันเป็นเนี่ยอันนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นข้อมูลที่กรมศิลป์เขามาติดไว้นะคะ มันก็จะบอกอะว่า พระราชวังหลวงอันนี้นะคะทุกคน เป็นลักษณะมีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ แล้วมันมีการ ค่อยๆบูรณะกันมาเรื่อยๆอะ แต่เดิมน่ะมันก็ไม่ได้มีรูปร่างอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะ วังหลวงอะนะคะ สมัยก่อนตอนที่กี้ลงพื้นที่ใหม่ๆ กี้ยังคิดเลยว่า เอ๊ะ ทำไมมันดูเหลือเยอะจังวะ คือมันเหลือเยอะแปลกๆนะคะ เพราะว่ามีการบูรณะนั่นเองนะคะ แล้วอิฐเนี่ยเมื่อก่อนมันก็เยอะกว่านี้ ตอนที่เราเสียกรุงแรกๆอิฐเยอะกว่านี้ อันนี้เป็นโมเดลของ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นรูปถ่ายของ เกาะเมืองอยุธยา เกาะเมืองอยุธยาที่ชาวต่างชาติเขาเคยวาดไว้นะคะ เนี่ยก็เป็นประวัติของพระราชวังหลวง มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษก็ พอไม่ได้ละเอียดยิบแต่ว่าเข้าใจได้นะคะ ถึงที่มาที่ไปในการสร้างอะไรประมาณนี้ จักรวรรดิฉัตรไพยนต์อยู่ทางด้านนู้นค่ะทุกคน เป็นพระที่นั่งที่อยู่เขตพระราชฐานชั้นนอกแต่เพียงองค์เดียวนะคะ นี่ อันนั้นเป็นเขตพระราชฐานชั้นกลางก็จะมีวิหารสมเด็จสรรเพชญมหาปราสาทนะคะ สุริยาตอมรินทร์เนี่ยถึงจะอยู่ถัดไปจากสรรเพชญมหาปราสาท แต่เขาบอกว่าเป็นพระที่นั่งที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในนะคะ สระอันนี้ร่มรื่นมากเลยค่ะ สระแก้วนะคะ เป็นสระน้ำที่อยู่ในเขตอุทยานหลวง หรือว่าสวนองุ่นนั่นเองค่ะทุกคน ไม่ต้องถามนะคะว่าสวนองุ่นมีองุ่นไหมนะคะ เมื่อก่อนกี้ก็เคยเกิดคำถามแบบนี้แหละนะคะ ตอนนี้เลิกคิดไปแล้วนะคะ จะมีไม่มีไม่รู้หรอกนะคะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือเปล่า แต่ปัจจุบันเห็นแต่พุทรานะคะทุกคน บรรยงรัตนาค่ะทุกคน จะบอกว่ามันจะมีคูน้ำล้อมรอบใช่ปะ ทางด้านหลังอะมันจะมีสะพานด้วยนะ ไอ้สีฟ้าๆที่เป็นแถบๆเนี่ยมันคือคลองท่อค่ะ หรือว่าสมัยก่อนคือคลองชะไกใหญ่ นะคะ มันจะมีสะพานข้ามนะคะ เพราะว่าพอเราข้ามคลองชะไกใหญ่มา ทุกคนจะสังเกตไหมว่าข้างหลังวังหลวงอะมันจะเป็นอะไรหรือว่า พวกวัดโลกยสุธา วัดวรโพ แล้วก็วรเชษฐารามนะคะ ก็จะมีสะพานเชื่อมต่ออะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะ กี้ชอบตรงนี้มากเลย ร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน จุดเนี้ยนะคะทุกคนบางทีเวลานักท่องเที่ยวเขามาดู โบราณสถานเนี่ยใช่เปล่า แล้วก็เห็นพวก พี่ไกด์หรือว่าบางทีพวกครูบาอาจารย์ก็พานักเรียนมาดูงานอะไรเงี้ยก็จะมานั่งกันอยู่แถวๆเนี้ยนะคะ สมัยก่อนมันไม่มีตรงนี้ใช่ไหมก็จะมายืนกันอยู่ตรงหน้าวังหลวงนั่นแหละไอ้ตรงประตูทางออกที่เราเดินออกมานะคะ ทุกคนคะอันนี้มีประตูอยู่อันหนึ่งคือมหาโภคลาภ แล้วก็ประตูน้ำนะคะ จะเป็นอันนี้เป็นชลชาติทวารสาครค่ะนะคะ คือข้างหลังพระที่นั่งบรรยงมันจะมีพระที่นั่งอยู่3อันนะคะ ก็คือไม่ใช่หลังพระที่นั่งบรรยงจะมีประตูอยู่3อันนะคะ มีประตูน้ำ2ประตูบก1นะคะ ประตูมหาโภคลาภนั่นแหละที่เขาบอกว่าเป็นประตูที่พระเจ้าเอกทัต หนีออกมาแล้วก็โดนข้าศึกยิงตรงนั้น แต่บอกก่อนนะคะว่าเป็นหนึ่งในความเชื่อหนึ่งที่เขาบอกว่า พระองค์ สวรรคตจากตรงนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ร่มรื่นมากเลยค่ะทุกคน หันไปหันมาหันมาดูน้ำอีกแล้วนะคะ ประมาณนี้ นี่ ก็ช่วยกันดูแลหน่อยนะคะทุกคนกว่าจะสร้างขึ้นมาได้อันนี้ใช้เวลานานเลยนะคะ เพราะว่าอันเก่ามันโดน ไฟไหม้ไปอะนะคะ อันนี้เขาสร้างมาใหม่แล้วก็ช่วยกันดูแลหน่อยนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะคะ วันนี้ฝนตกเยอะมากเลยค่ะทุกคนนะคะ วังหลวงอยุธยาค่ะ